สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะจันทร์อังคารที่ผ่านมามีใครได้เทรดทองบ้างไหมนะคะกำไรกันไหมเอ่ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยที่ฟิล์มไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ ฟิล์มก็จะลงเป็นบทความเอาไว้ให้ในเพจของฟิล์มนะคะ ฟิล์ม Bravo โค้ชฟิล์มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปติดตามในเพจฟิล์มได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็หลายๆคนชอบดูคลิปนะคะ หลายๆคนไม่ชอบดูคลิปนะคะ หลายๆคนชอบอ่านชอบเห็นภาพอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้นะคะ นอกจากแผนเทรดแล้วเนี่ย ฟิล์มก็จะมาให้ mindset ดีๆกับทุกคนด้วยนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเอาไว้นะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูทองคำกันดีกว่านะคะ ว่าเรารอเข้าเทรดตรงไหนบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเรามีสัญญาณ Telegram ส่งให้นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นมาไม่ถึงนะคะ ทุกคนขาดไปอีกนิดเดียวเองนะคะ เรารอเทรด sell กันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าสาม นะคะ ราคาเนี่ยมาถึงแค่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดเจ็ด มั้งนะคะ ขาดไปอีกไม่กี่ pip นะคะ ก็จะได้ sell ได้ของกันแล้วนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ลงสวยๆเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยจริงๆก็รอที่โซน คิว เอ็ม ใช่ปะราคาก็ขึ้นไม่ถึงอีกนะคะ แล้วก็ปรับตัวลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ราคาเริ่มม้วนตัวกลับมาแล้ว เราจะรอ sell ตรงไหนกันดีนะคะ ไปดูกราฟกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาดูกราฟกันนะคะ ก็อันนี้เป็นกราฟทองคำนะคะใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยทองคำอ่ะปรับตัวเป็นขาลงมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยราคาเกือบนะคะ เกือบจะทำ new low ได้แล้วนะคะ แต่ราคาเนี่ยเด้งซะก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแผนของเราเมื่อวานเนี่ยนะคะ เรารอเทรด sell กันอยู่อย่างที่พิมพ์บอกว่ากรอบที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ จริงๆไปจนถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เนี่ยก็จะถือว่ายังเป็นกรอบที่สามารถเทรด sell ได้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ตีเส้นแนวนอนให้ทุกคนเห็นชัดเจนก่อนนะคะ เส้นแรกนี่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนาะ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดห้าห้า เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ และ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเนี่ยขึ้นมาแถวๆนี้ sell ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่า swing high ล่าสุดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามันยังไม่สามารถชนะ swing high นี้ไปได้เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่พิมบอกว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาไม่ถึงนะคะ จุดที่เรารออ่ะเนี่ยเดี๋ยวพาดูนะคะ ขาดไปอีกนิดเดียวจริงนี่ ห้าสิบ อยู่นี่เห็นไหมคะ แต่ว่าราคาเนี่ยขาดไปนิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้กดมือมานะคะ ก็น่าจะได้กำไรฟินๆกันไปเลยนั่นเองนะคะ ก็ลงต่อตามแผนนะคะ ทีนี้ค่ะราคาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันเกือบจะลงทำนิวโลแล้วนะเช้าวันนี้ แต่มันยังไม่ทำแล้วมันก็ปรับตัวขึ้นมาอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะไปรอเทรด sell กันตรงไหนดีนะคะทำไมถึงยังมองเทรด sell นะคะ เพราะทุกคนอย่าลืมนะว่า โซนใน time frame day เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งแถวแถวหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาถึงนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ราคายังดัวเดียอยู่นะคะ ราคายังดัวเดียอยู่แถวแถวหนึ่งเจ็ดสามสองนะคะ ซึ่งยังมีระยะให้เขาเนี่ยสามารถวิ่งลงมาได้อยู่นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะทุกคนพิมพ์ให้จุดสังเกตตรงนี้จุดหนึ่งแล้วกันนะคะ แถวแถวราคา หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสองห้า เนี่ย จุดเนี้ยทุกคนเห็นไหมว่ามันเคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะคะ มันเคยเป็นแนวต้านมาก่อน แล้วปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแนวรับใช่ปะถ้าราคาลงมาเด้งแถวแถวหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ หรือ หนึ่งเจ็ดสองห้า เนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังนะ หรือลงมาทดสอบแถวแถวหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยให้ระมัดระวังหน้าเทรด sell และเพราะจุดเนี้ยมันก็มีโอกาสที่ราคาจะเด้งได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าราคาลงมาสัมผัสแถวๆนี้นะ ลองดูท่าทีก่อน ลองดูทีท่าก่อนว่า เฮ้ย มันจะเด้งไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจะเด้งเนี่ย เราสามารถไปรอเทรด sell ตรงไหนได้บ้างนะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามา sell ใกล้ๆกับแนวรับเนี่ย มันมีโอกาสที่จะพุ่งเสยหน้าเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังในจุดนี้เอาไว้นะคะ และก็จุดที่เรารอ buy กันเนี่ยก็คือจุดนี้นั่นแหละนะคะ ทุกคนแถวๆหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาถึง โอเคไหมคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูต่อใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้าง อย่างที่ฟิล์มบอกว่าเมื่อกี้มันเกือบทำ new low แล้ว แต่ว่ามันเด้งขึ้นมาซะก่อน เห็นไหมคะ มันเด้งขึ้นมาซะก่อนนะคะ ซึ่งใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมันก็ทำสองสวิงตีลงได้แบบนี้ใช่ไหม ซึ่งจุดเนี้ยนะทุกคนถ้าจะให้สวยนะ ราคาไม่ควรที่จะขึ้นมาชนะ swing low นี้ เอ้ยไม่ใช่ swing low swing high เนี้ยนะคะ ไม่ควรที่จะชนะนะ หรืออะทำจุดทำ high พอๆกันอย่างเงี้ยได้ยังถือว่าได้อยู่นะคะ อย่าอย่าอย่าเลยไปมากนะคะ หรือว่าอย่าอย่าทะลุ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะคะ เนี่ยแถวๆเนี้ยมองว่ายังมีโอกาสนะคะ ที่ราคาจะปรับตัวลงได้อยู่แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็แถวแถวจุดนี้เนาะ ถ้าใครจะเทรด sell นะคะ ก็สามารถเทรด sell ได้ แต่ก็แนะนำว่านะคะ วาง เอส แอล ให้ดีนะคะ วาง เอส แอล ให้ดี เพราะอย่างที่บอกเนาะว่า ถ้ามันเด้งเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าจุดนี้ราคาไม่ลงแล้วนะคะ ฟังดีๆ ถ้าจุดนี้ราคาไม่ปรับตัวลงแบบนี้ นะคะ อีกมุมมองหนึ่งที่พิมมองไว้ก็คือมีโอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นมาแถวแถวหนึ่งเจ็ดห้าห้า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นพฤติกรรมทองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนพฤติกรรมทองมาเนาะในสัมมนาฟรีที่เราเคยสอนนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมทองแล้วก็วิ่งเข้ามาหาโซนแถวแถวหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ แล้วแถวแถวหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นี่แหละจะเป็นจุดที่เราจะพิจารณาเทรด sell กันอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นภาพนี้ โอเคไหมคะ ถ้าราคาทะลุทะลุ swing high ที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ตรงนี้มาได้นะ เราไปรอ หกสิบ เลยค่ะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาถึงนั่นเองนะคะ อาจจะ หกสิบ ถึง ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอกลาง Fibo ก่อนนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่ราคาจะเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปรอ sell ข้างบนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะคะ ตอนที่มันขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาแล้วไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆ คือสร้าง demand มาด้วยเนี่ยทุกคนนะคะ อันเนี้ยต้องระวัง มันมีโอกาสที่ราคาจะย่อมาถึงแค่นี้นะคะ ย่อมา test ที่ demand แค่นี้ยืน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ได้มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อเลยนะคะโอเคไหม หมายความว่าแถวแถวหนึ่งเจ็ดสามสองเนี่ยมีของนะคะ ยังไม่ต้องถึง สามสิบหรอก ยังไม่ทันถึงโซน demand เลยนะคะ หมายความว่าแถวแถวนี้มีออเดอร์ของรายใหญ่นะคะ มีแรงซื้ออยู่ที่สามารถดันราคาขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องเริ่มระมัดระวังในการเทรด sell นั่นเองนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อได้เลยเช่นเดียวกันโอเค อันนี้เป็นการคาดการณ์เป็นการวิเคราะห์ไว้ก่อนเนาะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่พิมบอกว่าตอนนี้หน้าเทรด sell ยังคงเป็นหน้าเทรดที่ได้เปรียบอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถชนะ swing high นี้ได้นะคะ swing high นี้นะ เนี่ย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 ถ้ามันไม่สามารถชนะได้นะคะ มันก็อาจจะแทงขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ปรับตัวลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาจังหวะในการเทรด sell กันนะคะ ซึ่งจุดที่ฟิล์มตีกรอบสีแดงเอาไว้เนี่ยก็เป็นจุดที่ราคาเนี่ยเพิ่งสร้างเป็น supply zone เอาไว้นั่นเองนะคะ ก็จะมีกรอบนี้แหละกรอบหนึ่งกับกรอบนี้อีกกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นกรอบ คิว เอ็ม นั่นแหละ แต่ว่า คิว เอ็ม เนี่ยราคามันขึ้นมาใช้ไม่ถึงไงอ่ะเดี๋ยวฟิล์มตีให้ดูอีกทีนึงนะคะ คิว เอ็ม เนี่ยจะอยู่แถวแถวนี้นะคะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะคะ เอ่อ แถวแถวราคา หนึ่งเจ็ดสี่สาม นะคะ จนถึง หนึ่งเจ็ดสี่หก นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในการพิจารณาเทรด sell นั่นเองนะคะ วาง เอส แอล ที่มีเหตุผลที่สุดนะคะ วางเหนือ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ โอเค วางเหนือ swing high เนี่ยที่ฟิล์มชี้เอาไว้เนี่ยนะคะ วางเหนือ swing high นี้ นี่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 วางเหนือ high นี้นะคะ จะปลอดภัยที่สุด ซึ่งถ้ามันชนะ swing high นี้ไปได้ ก็ไปรอที่ หกสิบ เลย โอเคไหมคะ แล้วถ้าระหว่างทางเนี่ยมันสร้าง pattern อะไรที่เราสามารถ buy ได้ ก็อาจจะพิจารณา buy นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟิล์มยังมองว่ายังราคาเนี่ยยังไม่ได้สร้าง demand อะไรที่แข็งแรงนะคะ ราคายังไม่ได้สร้าง demand อะไรที่แข็งแรงนะคะ ยกเว้นว่า เฮ้ย ราคาเนี่ยมันพุ่งป้าบทะลุอันนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ คิว เอ็ม ใช่ปะแต่ คิว เอ็ม เนี่ยก็ต้องระมัดระวังอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็น คิว เอ็ม ส่วนเทรนด์นั่นเองนะคะ ก็อาจจะโดนทุบลงไปต่อได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ทั้งหมดนี้คือแผนทองคำในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ฟิล์มก็จะมาประชาสัมพันธ์ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะ เรามีนัดกันนะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ หนึ่งสอง ธันวานะคะ สัปดาห์ Nonfarm นี่แหละทุกคนนะคะ เรามีเทรดสดออนไลน์นะคะ BUBI ครั้งที่ สี่ นะคะ ใครสนใจก็รีบทักแอดมินด่วนๆเลยนะคะ วันพุธหน้าแล้วนะ ไม่ใช่เดือนหน้านะคะ พุธหน้าแล้วนะคะ เกิดขึ้นเร็วมาก ทุกอย่างมาเร็วมากนะคะ แต่ละเดือนเนี่ยผ่านไปไวเหลือเกินนะคะ ก็ภายในกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีการสอนนะคะ ในเรื่องของเทคนิคพื้นฐานนะคะ พาวิเคราะห์กราฟนะคะ พา Money Management นะคะ ให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยการ Money Management ที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไงให้พอร์ตเราไม่เสียหายทำยังไงให้พอร์ตเราไม่แตกแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะเราจะมีทีมโค้ชเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานะคะ วิเคราะห์กราฟ แล้วก็พูดคุยกับพวกเราตลอดทั้งวันนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่เหงาแล้วก็พลังงานดีสุดๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบเฮ้ยอยู่บ้านเทรดคนเดียวเหงาๆนะคะ มามาเรามาเจอกันนะคะ ที่เทรดสดออนไลน์นะคะ รับรองไม่เหงาสนุกแล้วก็ได้ความรู้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้พิมก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ แล้วก็ TikTok ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ